เรามาดูคู่นี้กันหน่อยค่ะ ที่ก่อนหน้านี้อาจจะแฉกันหนักเลยวิวาทะดุเดือดมากในเรื่องของแฉข้อมูลเว็บพนันออนไลน์โอ้โห
อืม
คนเปรียบเทียบกันว่ามวยคู่นี้อาจจะกระดูกคนละเบอร์นะคะ นั่นก็คือคุณชูวิทย์กับทนายษิทราค่ะ หลังจากฟ้องร้องกันมาหลายคดีก่อนหน้านี้ แต่ว่าล่าสุดค่ะ ดูเหมือนว่าทั้งคู่จับมือกันแล้วเคลียร์ใจกันได้แล้วนะคะ วันนี้ค่ะคุณชูวิทย์ส่งหนังสือขอโทษทนายษิทรา พร้อมถอนฟ้องคดีอาญาและมารยาททนาย เพราะว่าบอกว่าตรวจสอบแล้วไม่พบความผิดนะคะ จากความเคลื่อนไหวล่าสุดที่คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ได้ล้มป่วยก็เป็นผู้กล่าวหาเนี่ยเขาล้มป่วยแล้วก็ต้องบินไปรักษาตัวถึงเมืองนอกอยู่ตอนนี้ค่ะ โดยประกาศยกเลิกปฏิบัติการแฉทุกกรณี เพื่อใช้เวลาช่วงสุดท้ายดูแลสภาพร่างกายที่ป่วย โดยมีการโพสต์ภาพการใช้ชีวิตเรียบง่ายกับสุนัขคู่ใจระหว่างรักษาตัว อันนี้เป็นภาพตอนที่สนามบินนะไปกับลูกสาวเพื่อเดินทางไปรักษาตัวที่ต่างประเทศนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าพอคนติดตามตั้งแต่โอ้โหวิวาทะดุเดือดตอนนั้น ดูเหมือนว่าตอนนี้ความขัดแย้งจบลงแล้ว เพราะว่าคุณชูวิทย์มีการโทรศัพท์สายตรงหาทนายษิทราเพื่อปรับความเข้าใจ ที่เคยกล่าวหากันฟ้องร้องคดีอาญากัน แล้วร้องขอให้ตรวจสอบมรรยาททนายความ คุณษิทราก็เลยโพสต์ เฟซบุ๊ก บอกแล้วค่ะว่ามีการโทรศัพท์สายตรงเคลียร์ใจกันแล้วไม่อยากให้จากไปพร้อมกับที่เหมือนกับในอนาคตมันก็คงต้องมีใครจากไปเนี่ยนะคะ จากไปพร้อมกับมีเรื่องติดค้างกันอยู่นะคะ ก็เลยถือว่ามวยคู่นี้ จบลงด้วยดีนะคะ รับปีมังกรทอง
อืม